สวัสดีครับ ที่นี่ร้านจูนบิ๊กไบค์มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราพาพี่ยักษ์เขียวมานำเสนอให้ลูกค้านะครับ ในราคาไม่แพงนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Kawasaki ZX สิบ อาร์ นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้เป็นรถของน้องแบงค์ รถในกลุ่มนะครับ ขายเพื่อนำเงินไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็คือเลิกละ ผมก็ไม่ขับแล้วนะครับ ผมชิ่งก่อนคนแรกเลยนะครับ มีลูก <laughs> คนที่สองโอเล่นะครับ โอเล่ชิ่งต่อนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ เหมือนกันนะครับ คนที่สามแบงค์นะครับ เดี๋ยวมีอีกคันนึงนะ ปี สิบเก้า ฝาแดงก็จะมาขายเหมือนกันนะ อาร์ม <laughs> มาแน่นอนนะครับ อ่า หลายๆท่านคงเคยเห็นนะครับ คันนี้ก็ผู้ติดตามเขาเยอะอยู่นะ ช่องเลสโซนนะครับ น้องแบงค์เลสโซนนะครับ อ่า เป็น แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ แบงค์เนี่ยเริ่มมาจากเวฟร้อยนะครับ แล้วก็มา หกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มา แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ อ่า ถึงเขาขายคันนี้ไปเขาก็มี อ่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า อีกคันหนึ่งนะครับ เขาก็สบายครับ เขามีรถหลายคันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือประประเด็นเลยคือแม่งจะขายบิ๊กไบค์ไปแต่งกระบะ <laughs> เอามาเดี๋ยวพามาชมนะครับ รายละเอียดนะครับ ของแต่งเยอะจัดๆนะครับ มีชิวหน้าทรง เอ็ม อาร์ เอ นะครับ ครอบหน้าเป็นเพียวคาร์บอนแท้นะครับ บังโคลนหน้าเป็นเพียวคาร์บอนแท้นะครับ จานเป็นจานเดิมทำสีนะครับ อ่า ดักลมเป่าจานเบรกเป็นวูดนะครับ อ่า เบรกเป็นเบรกติดรถมาก็ได้แบมโบ้ตัวนี้แล้วนะครับ <coughs> ข้อเฟรม ข้อเฟรมเป็นคาร์บอนนะครับ นี่ ไม่ใช่ข้อเฟรมสิเขาเรียกว่า fairing ตัวนี้นะครับ เป็นเพียวคาร์บอนนะครับ อันนี้แต่งเพิ่มนะครับ หุ้ม อ่า อันนี้ไปหุ้มมาครับ อ่า เฮ้ย ไม่หุ้มดิ ไม่หุ้มนะ คาร์บอนแท้ <laughs> ไม่ได้หุ้ม คาร์บอนแท้นะครับ <coughs> ดูจากด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียวคาร์บอนแท้นะครับ นี่ เราจับด้านในเราจะรู้นะครับ <coughs> แต่ละชิ้นนะครับ ก็ไปหาราคากันได้เลยนะ ท่อก็เป็น เอ อาร์ Austin Racing นะครับ เป็นตัว slip-on ตัวนี้ก็เบิก สามสี่ หมื่นนะครับ ผ้าเบรกหน้าหลังเป็น Nexter ฝาผ้าแดงนะครับ นี่ ยางเป็น Pirelli นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หินนะ <laughs> อันนี้ก้อนหินนะครับ อันนี้ก้อนหินไม่ใช่เหล็กแทงนะครับ ก้อนหิน ก้อนหิน อันนี้เป็นก้อนหินนะครับ อ่า ยางไม่แตกลายงานนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นรถฝากขายนะครับ มาถึงก็ล้างทำความสะอาดทำคลิป แล้วก็โซ่สเตอร์นะครับ อ่าไม่มีใต้ข้อนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมก็จะมีเบาะเดิมเบาะคนซ้อนเดิมนะครับพักเท้าเดิมแล้วก็ไอ้ตรงปิดตรงนี้นะครับอ่า มีกันล้มให้นะครับ รถไม่มีรอยล้มแปะนะครับรถคันนี้ไม่มีรอยล้มแปะนะครับเกิดอุบัติเหตุไม่เกิดแน่นอนนะครับเพราะว่าแบงค์เนี่ยอยู่กับคันนี้มาหลายปีแล้วครับ ไม่ต่ำกว่าสามปี <coughs> ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ล้มแปะก็ยังไม่เคยนะครับผมไม่เคยเห็นรอยล้มแปะไม่เคยเห็นน้องล้มแปะนะครับ คันนี้วิ่งมา สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ รู้ไหมคันนี้เปิดราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะแต่ขายเงินสดนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน รวมค่าบริการจัดส่งฟรีโอนกรรมสิทธิ์ต่อภาษีให้นะครับจัด ทำให้หมดนะครับแล้วก็ แล้วก็คันนี้นะครับจะล้างทำความสะอาดกองกองเป็นผ้าแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ บี เอ็ม ซี ก็ Hurricane นี่แหละเดี๋ยวเราต้องเปิดดูนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องโมตุล เจ็ดพันหนึ่งร้อย จะเปลี่ยนให้นะครับกองน้ำมันเครื่อง เอฟ อาร์ สามศูนย์สาม นะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้แล้วก็เช็คน้ำหล่อเย็นให้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ปิดเงินสดอย่างเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวพาฟังเสียงท่อนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าพาเสียงท่อเนาะฟังเสียงท่อก่อนเนาะ อ่า ถ้าเปิดกุญแจ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ ดันดันอย่างนี้หน่อยนึงนะดันปุ๊บแล้วก็เปิดอ่ากดสตาร์ทตรงนี้นะครับ อ่า วอร์มเครื่องมานิดนึงแล้วนะครับ ตั้งปรับตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับ นี่ใสๆครับหน้าเครื่อง แห้งๆ ปกติ แซด เอ็กซ์ สิบ นะ ตรงซีลฝาวาล์วอ่ะจะน้ำมันรั่วถ้า service เสร็จก็แห้ง อ่าไม่รั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเนาะฟังเสียงนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มนะครับก็จะมีอ่า เขาเรียกว่า stopper stopper คอแล้วก็ รายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อ่ามาฟังเสียงเครื่องยนต์ท่อ คันรูหูเลย ที่หูสั่น เป็นไงเป็นไง <laughs> มาดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ดูหน้าจอเรือนไมล์พร้อมกันนะครับ ไม่หนีนะ อีกนิดนะโอเค อุ้ยไม่ไหวว่ะ ขี้หูสั่นหมดเลย <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับโอ้โหขนาดอันนี้สตาร์ทวอร์มเครื่องเป็นรอบหนึ่งแล้วนะ ความร้อนขึ้นแค่เจ็ดสิบกว่านะครับ เห็นไหม อ่าประมาณนี้นะครับจริงๆ service ใหญ่ของเหลวมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเปลี่ยนทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ปิดเงินสดนะครับปิดเงินสดอย่างเดียวนะครับคันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหรือลูกค้าจะซื้อเงินสดแล้วเอาไปจัดไฟแนนซ์ต่อก็ได้นะครับจริงๆรถมันจัดไฟแนนซ์ได้แต่ว่า จะเน้นขายเงินสดนะครับเพราะว่าขายเงินสดปุ๊บจะได้เอาเงินไปทำธุรกิจอย่างอื่นต่อนะครับ อ่า มาชม stopper คอนะครับ อยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างใต้ไหมวัยรุ่น อยู่ข้างใต้โอ้โห <laughs> เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปกดใส่ stop นี่ยุ่งนะเริ่มใหม่นะนี่นี่นี่ stopper ซ้ายขวา ซีลโช้คไม่รั่วนะเลื่อนวัยรุ่น อ่า stopper ปกตินะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวคันนี้ต้องได้เอาไปเติมน้ำมันนะครับโอ้โหขึ้น ขึ้นน้ำมันกาน้ำมันมาละ <laughs> น้ำมันจะหมดถัง ประมาณนี้นะครับของเดิมก็เหมือนที่บอกนะครับมีเบาะคนซ้อนนะครับพักเท้าคนซ้อนแล้วก็ อ่าครอบตรงสเตอร์หน้านะครับ ก็จะ service ให้นะครับแล้วก็จะมีรับประกันหลังการขายหนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลภายในหนึ่งเดือนนะครับจริงๆคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกอ่ารับประกันเผื่อไว้เฉยๆให้ลูกค้าสบายใจนะครับมันไม่มีปัญหาจริงๆเพราะว่าขับมาเป็นนานปีน้องจะขายเพราะว่าแม่งทริปก็ไม่ได้ออกจะบอกเลยถ้าผมไม่ออกเขาก็ไม่ออกกันนะครับ โอเค สำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ อ่าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเงินสดเท่านั้นนะครับ เบิ้ลแรงนะตะกี้ หูแบบ เออเขาเรียกว่าจักรจี้นะจักรจี้ในลำหูนะ <laughs> มันดังนะตัวพันนะครับ อ่าการันตีนะครับสองร้อยชิวๆนะครับขับสองร้อยเพราะผมเคยเอา อาร์ หก ทำคันนี้แล้ว อาร์ หก หมอบแต่อันเนี้ยนั่งขับสองร้อยนะครับ ขับชิวมากอันนี้คือเจ้าถิ่นอ่าเจ้าถิ่นเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นสาย อ่าจุดชมวิวกวานพะเยานะครับเป็นหนึ่งในตัวเร็วนะครับทำเวลาเร็วนะครับทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับก็สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะขายทิ้งกันหมดแล้วนะครับใครสนใจก็โทรมาได้ตลอดนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ใครสนใจก็ทักมานะครับ